ผมไม่ได้แบบ
ค่ะ
ดันโดเราคล้ายๆกับว่าเรามองว่า โอกาสที่เรามองถูกอะเยอะไหม ถ้ามองถูกจะได้มันจะเป็นเท่าไหร่มันเหมือนทอดหัวก้อยนะ ออกหัวได้กำไรเยอะออกก้อยขาดทุนนิดหน่อยนี่คือดันโดทั้งเล่มสรุปเป็นอย่างนี้นะ โต5ปี10ปีโตไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าโตไปอย่างเงี้ยอีก10ปีเราถือหุ้นตัวนี้ราคาเนี้ยมันควรจะขึ้นได้10เด้ง หุ้น10เด้งอยู่ในใจแล้ว ถ้าผิดอาจจะขาดทุน 20% ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมหวดนะ คุณกีตาร์นึกออกไหมฮะผมคิดอย่างนี้ในหัวในทุกการลงทุนที่ผมจะลง
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็น
ค่ะ
framework อย่างเงี้ยผมไม่เอา คุณไปแล้วคุณคิดว่าคุณรู้ไงอันนี้มันผิดมันต้องเริ่มมาจากว่า ไอ้อนาคตแต่ละตัวที่เราดูที่เรามองเนี่ยมันจริงไหมตรงนี้สำคัญที่สุดถ้ามันจริงถ้ามันใช่เนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องประเมินมูลค่ามันไม่ยาก margin of safety มันไม่ยาก แต่ผมจะใช้ mindset แบบดันโดมากกว่าผมไม่ได้แบบดันโดเราคล้ายๆกับว่าเรามองว่า
ค่ะ
โอกาสที่เรามองถูกอะเยอะไหมถ้ามองถูกจะได้มันจะเป็นเท่าไหร่มันเหมือนทอดหัวก้อยนะ ออกหัวได้กำไรเยอะออกก้อยขาดทุนนิดหน่อยนี่คือดันโดทั้งเล่มสรุปเป็นอย่างนี้นะความหมายก็คือธุรกิจที่เราจะลงทุนเนี่ย เราคิดว่ามันจะโต 5ปี10ปีโตไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าโตไปอย่างเงี้ยอีก10ปีเราถือหุ้นตัวนี้ราคาเนี้ยมันควรจะขึ้นได้10เด้ง หุ้น10เด้งอยู่ในใจแล้วนี่คือที่เราคิดไง แต่ความจริงอ่ะมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ไงอาจจะออกก้อยก็ได้ไม่โตแล้วอาจจะขาดทุนก็ได้ ใช่ไหมมันก็มีหัวก้อย ที่เราต้องทำคือเราต้องรู้ว่า probability ในการออกหัวกี่เปอร์เซ็นต์ออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องรู้ขนาดนั้นนะเลยผมเลยพูดแต่ต้นเลยว่าต้องรู้จริงๆในหุ้นไม่กี่ตัวก็พอเราต้องรู้ปั๊บในการถูก
อืม
ในการผิดเนี่ย ถ้าเกิดผมเจอหุ้นบางตัว โอกาสที่ผมคิดถูกน่าจะสัก 70-80% นะเพราะผมเข้าใจมันดีมากเลย
ค่ะ
โอกาสผิด 30% 20% ซึ่งถ้าถูกอ่ะได้10เด้ง ถ้าผิดอาจจะขาดทุน 20% ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมหวดนะ นึกออกไหมฮะถูก10เด้งผิดเสีย 20% เนี่ยโอกาสถูกยิ่ง 70-80% ได้อย่างเงี้ยคือเอาผมคิดอย่างนี้นะแต่เป็นลักษณะอีกแบบนึงคือ หัวก้อยถูก50ผิด50ถูกได้ 2-3 เด้งผิดลงผิดขาดทุน 50% อันนี้ผมไม่เอาละ คุณกีตาร์นึกออกไหมฮะผมคิดอย่างนี้ในหัวในทุกการลงทุนที่ผมจะลง
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็น
ค่ะ
framework อย่างเงี้ยผมไม่เอาสังเกตไหมผมไม่ได้พูดถึง margin of safety เลยอันนั้น
ค่ะ
มันจับต้องไม่ได้แต่คิดแบบดันโดมันแบบ มันเป็น playbook ในหัวไงเหมือนเราจะหวดเบสบอลเลยฮะลูกอย่างนี้ลูกนี้มาโอ้โห
ค่ะ
ยากเกิน
ค่ะ
fastball curve อีกเลี้ยวโค้งอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไอ้นี่คือไม่เอาชอบแบบลูกลอยมาตรงๆง่ายๆเบาๆอย่างเงี้ยเปี้ยงเลยผมละ
เห็นพอจะว่ามีโอกาสชนะถึงหวดค่ะ
ใช่อย่างนั้นเนี่ยคือคิดอย่างนี้ดีกว่าผมว่าดันโดเข้าใจง่าย
ค่ะ
margin of safety มันแบบพูดไปแล้วมันดูเป็นทฤษฎีฟังไม่เข้าใจว่าจริงๆใช้ยังไงผมใช้ไม่ค่อยเป็น
อืม อืม
นะ
ค่ะซึ่งก็อาจจะมีโอกาสที่จะพลาดตรง สูตรของการประเมินมูลค่าซะด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งมันก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะคือใครใช้ก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่ามุมมองของเราก็เป็นแบบนี้
จริงสูตร คนชอบเน้นเรื่องสูตรไงถ้าถามผมใช้วิธีไหนประเมินอะไรเงี้ยคนจะเน้นทฤษฎีเน้นสูตรซะเยอะแต่ความจริงอะสูตรไม่เรื่องสำคัญหรอกที่สำคัญในอนาคตจะเป็นยังไงคุณดูออกจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นสำคัญสุดเลย
อืม
ถ้าคุณดูออกจริงสูตรไม่ใช่ยากแล้ว PE ก็ได้แล้ว แต่ถ้าคุณสูตรคุณแม่นมากคุณทำ
อืม
DCF เก่งมากเลยนะ
ค่ะ
spreadsheet หนาตึบเลยละเอียดยิบเนี่ยแต่คุณคาดการณ์ผิดอ่ะ ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
<laughs> เจ๊งอยู่ดีใช่ไหมทำแทบตายขาดทุน
ค่ะ
<laughs> เพราะคาดการณ์ผิดเลย
ดังนั้น
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ